ทำบุญด้วยการบริจาคทานรักษาศีลเรียกว่าศีลละไม
อืม อืม
สวดมนต์ภาวนาเรียกภาวนาไมเนี่ย
ครับ
อันนี้ให้ตั้งเป็นอธิฐานบารมีอธิษฐานว่าด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลนี้ขอให้ข้าพเจ้ามีจิตใจรักมั่นในบุญกุศลคืออธิษฐานเป็นอธิษฐานอย่างเนี้ยอธิษฐานเป็นคำกลางๆ
อืม ครับ
เป็นอธิษฐานบารมี
สมมุติว่าคือคนคนนั้น ทำบุญตักบาตรเลี้ยงพระด้วยนะหลวงพ่ออธิษฐานขอให้ลูกเนี่ยเอนทานเข้ามหาลัยดีๆได้สมมุตินะ จริงๆแล้วคือบุญที่เขาจะได้เนี่ยกับเรื่องที่เขาจะขอเนี่ยจริงๆแล้วคือไม่จำเป็นต้องสัมพันธ์กันแต่ว่าหมายความว่าถึงแม้เขาจะอธิษฐานแบบนั้นนะ บุญที่เขาทำเนี่ยผลยังได้อยู่ถูกต้องไหม
ยังได้อยู่เพราะว่าการอธิษฐานอย่างนั้นก็มีจิตปรารถนาดีต่อลูกเนี่ย
อืม อ่า
ไม่ได้ปรารถนาร้าย
ใช่
แล้วเขาก็ไม่ได้ปรารถนาให้ตัวเขาเองเขาปรารถนาให้ผลดีตกอยู่ที่ลูก
ครับ อ่า
ก็ด้วยแรงบุญที่เขาทำไป
แต่จะได้
ก็มันจะเกิดพลังงาน
แต่จะได้เป๊ะๆไหมอันนี้คือไม่ได้การันตีอะไรเพราะว่ามันอยู่ที่ว่า
ไม่ได้การันตีว่าจากผลการทำบุญเลี้ยงพระครั้งนั้น
อ่า
จะให้ลูกเอ็นทันได้วันพรุ่งนี้มะรืนนี้ แต่ที่แน่ๆคือทำให้ใจแม่นะมีพลัง
อืม
พอใจแม่มีพลัง
ครับ
แล้วพลังเหล่านี้มักจะเป็นพลังพิเศษด้วยนะพลังจากแม่เนี่ย
อืม ครับ
บวกด้วยความรักของแม่เดิม
อืม
บวกพลังบุญใหม่
ครับ
ก็ส่งผลให้ลูกหลายรายแล้วนะลูกที่ลูกประสบความสำเร็จนะ
อืม ครับ
ในทำนองเดียวกันถ้าพ่อแม่แช่งลูกอย่างแรง
อืม
ก็ไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะไม่ต้องทำบุญอะไรก็ได้เพียงแต่แช่งด้วยปากเปล่าเนี่ย
ครับ อืม
ลูกก็เกิดเหตุแล้วนะ
ผมพูดอย่างนี้ได้ไหมครับว่าการทำบุญเนี่ยจริงๆแล้วคือตอนที่เราทำไปแล้วหลวงพ่อผลบุญที่ว่าเนี่ยกว่ามันจะมาเนี่ยมันมีแรงเฉื่อย
มีแรงเฉื่อยแน่นอนมีแรงเฉื่อย มีวันมีเวลา
อืม
มีกระแส
อืม
ไม่เท่ากัน
รู้ได้ไงว่าคือแรงเฉื่อยมันจะมาได้เร็วแค่ไหนหลวงพ่อ
รู้ได้จากปริมาณที่ทำ
อื
ยกตัวอย่างเช่นนายก
ม ครับ
นางขอเนี่ย
อืม
ไปเข้า คลาสเข้าคอร์สพิเศษปฏิบัติธรรม10 วัน
ครับ
ใน10 วันนี้ทำแต่ความดีอย่างเดียวเลย
อืม
อันนี้ปริมาณแห่งดีก็จะมาก
อ๋อ
ไปบวกกับพลังดีที่มีอยู่เดิม
ครับ
ก็จะมีปริมาณมากขึ้น
อืม
นี้เวลาส่งผลทั้งผลปัจจุบันนี้ผลก่อนหน้านี้
ครับ
ก็จะมีผลแรง
คนที่ทำบุญแล้วเนี่ยจริงๆแล้วคือคุณไม่จำเป็นต้องซีเรียสใช่ไหมว่าจะต้องขอว่าอะไรเพราะว่ามันจะผลของมันนะอยู่ที่ว่าคือคุณทำบุญเรื่องอะไร
ขอเนี่ยอยากจะให้แยกกันอย่างนี้ว่าระหว่างบนบานศาลกล่าว
ครับ
กับเทพองค์ใดองค์หนึ่ง
อืม
นั่นก็เรื่องหนึ่ง
ครับ
อันนั้นต้องมีคำบนคำสินบนอะไรกันไป
อืม
แต่ส่วนเวลาทำบุญด้วยการบริจาคทานเรียกว่าศัพท์รวมเรียกว่าทานนามัยเนี่ยนะ
ครับ
รักษาศีลเรียกว่าศีลละไม
อืม อืม
สวดมนต์ภาวนาเรียกภาวนามัยเนี่ย
ครับ
อันนี้ให้ตั้งเป็นอธิฐานบารมี
อธิษฐานบารมี
อย่าไปขออะไร
แปลว่าอะไรหลวงพ่อ
อธิษฐานว่าด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลนี้
อืม
ขอให้ข้าพเจ้ามีจิตใจรักมั่นในบุญกุศล
อื
ขอให้ข้าพเจ้าทำสิ่งใดให้สำเร็จ
ม
อย่าได้มีอุปสรรคหมู่มารมาขัดข้อง คืออธิษฐานเป็นอธิษฐานอย่างเนี้ยอธิษฐานเป็นคำกลางๆ
อืม อืม ครับ
เป็นอธิษฐานบารมี
อืม
ไม่ได้เจาะจงว่าด้วยผลนี้ให้ข้าพเจ้าสอบเลื่อนขั้นให้เงินเดือนขึ้น
อืมอืม
อันนั้นเป็นลักษณะของ การบนบาน
อ๋อ
ท่านให้ตั้งจิตอธิษฐานเป็นอธิษฐานบารมี
ว่าคือให้ข้าพเจ้าทำอะไรก็คือให้มีจิตใจผ่องแผ้วมีปัญญามีอะไรอย่างนี้ดีกว่า
มีปัญญาในการ เห็นช่องเห็นทาง
ครับ
เห็นถูกเห็นจริง ให้ได้คบคนดีให้ได้พบคนดี
อืม ครับ อ๋อ
ให้คนดีเป็นเพื่อน
ครับ
ได้ร่วมงานอยู่กับคนดีขอได้คนไม่ดีอย่าเข้ามาในชีวิตข้าพเจ้าเงี้ย
อืม ครับ
อธิษฐานอย่างเนี้ย เป็นอธิษฐานบารมี
อื มอืม
ก็จะเกิดผลดีทั้งวันนี้แล้วก็วันหน้า
อืมเก็ตเลยหลวงพ่อขอบคุณครับ
เจริญพร